ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรม
คุณพระธรรม
คุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
จงมาดลบันดาล
จงมาดลบันดาล
ให้ใจของข้าพเจ้า
ให้ใจของข้าพเจ้า
รวมลงเป็นสมาธิ
รวมลงเป็นสมาธิ
พุทโธธัมโมสังโฆ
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 พุทโธพุทโธพุทโธ
พุทโธพุทโธพุทโธ
นั่งสมาธิ หรือตามสะดวก นึกพุทโธไว้ในใจ พุทโธอยู่ไหนใจก็อยู่นั่น ทำใจของเราให้แน่วแน่อยู่กับพุทโธ เอาพุทโธเป็นหลักในการปฏิบัติ การปฏิบัติมันมีหลายวิธีตั้ง40วิธี อานาปานัสติก็มีพุทโธก็มี อย่างอื่นก็มี ปฏิบัติได้อันไหนก็ดีอันนั้นแหละ ถ้าปฏิบัติไม่ได้จึงไม่ดี อย่างเรานึกพุทโธ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็ปฏิบัติมาด้วยการบริกรรมพุทโธ นึกพุทโธไว้ในใจ มันมีจุดที่ควรสังเกตว่าควรจะตั้งไว้ตรงไหน ตั้งความรู้สึกไว้ที่จมูกนี่แห่งหนึ่ง ท่ามกลางอก นี่แห่งหนึ่ง ท้องนี่แห่งหนึ่ง เราเลือกเอา ว่าจะเอาตรงไหน ถ้าเอาจมูกก็ตั้งสติไว้ที่จมูก นึกบริกรรมพุทโธพุทโธไว้ จนกว่าจิตของเราจะสงบรวมลงเป็นหนึ่ง มีอารมณ์เดียว ไม่ฟุ้งซ่านสัดสายไปตามอารมณ์ต่างๆใจตั้งเที่ยงตั้งมั่นอยู่กับพุทโธ เมื่อเรากำหนดพุทโธไว้นานๆไว้บ่อยๆใจเราจะสงบเย็นสบาย มีความสุข ถ้าเราทำไปเรื่อยๆทำไปทุกโอกาส ยิ่งดี ยิ่งดีมากเลย อย่าให้ใจคิดนึกไปทางอื่น ให้ใจแน่วแน่อยู่กับพุทโธ ถ้าสมมติเอาไว้ที่จมูก ก็ให้ตั้งพุทโธไว้ตรงนั้น นึกพุทโธพุทโธไว้ตรงนั้น จิตของเรา มันไม่มีตัวมีตน เราเอาอะไรมาตั้งไว้จิตของเราก็จะอยู่ที่นั่น เช่นเราตั้งพุทโธพุทโธไว้ ใจของเราก็จะสงบ มีอารมณ์เป็นหนึ่ง ไม่ฟุ้งซ่าน ไปตามเรื่องต่างๆผู้ที่ไม่เคยฝึกหัด ยิ่งไปกันใหญ่ คิดเรื่องนั้นบ้างคิดเรื่องนี้บ้าง คิดเรื่องนี้ยังไม่จบไปคิดเรื่องใหม่แล้ว วางพุทโธไปแล้วไปคิดเรื่องอื่น ผู้ไม่เคยปฏิบัติไม่รู้จักว่าใจเป็นยังไง ใจก็คือความรู้สึกนึกคิด ให้มันนึกคิดอยู่ในพุทโธอันเดียว แม้จะมีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกแซง ที่เราเรียกว่านิวรณ์ เครื่องกลางกั้น ไม่ให้บรรลุคุณธรรม อันนั้นแหละเรียกว่า ทางตัน ไปแล้วไปไม่ตลอด เราต้องวางทุกสิ่งทุกอย่าง ความนึกคิดทางอื่นอดใจไว้ก่อน ให้ตั้งใจนึกพุทโธพุทโธไว้ประจำ นั่นแหละ นึกพุทโธพุทโธไว้อย่างนั้นแหละ นานๆเข้า มันก็สงบของมันเอง เราไม่ได้ไปแต่งให้มันสงบแต่มันก็สงบบางทีพุทโธหายไปแต่ใจสงบนิ่งอยู่ พอใจมันนิ่งเป็นหนึ่งก็ถือว่าทำถูกต้องแล้ว ส่วน สมาธิอะไรต่างๆเหล่านี้ ไม่ต้องไปคิดว่าเราได้สมาธิขั้นไหน ได้บรรลุธรรมขั้นไหน อย่าไปคิด ให้คิดแต่ว่ากำหนดจิตให้อยู่กับพุทโธได้ไหม ถ้ากำหนดได้ก็เรียกว่าทำถูกต้องแล้ว ถ้าไม่ได้ มันก็ฟุ้งซ่านไปต่างๆเราอย่าตามมัน อย่าตามความฟุ้งซ่าน ให้มีใจแน่วแน่ ต่อพุทโธอันเดียว คนที่นึกพุทโธพุทโธเวลาจะตาย จิตก็วางลงไปเลย พอวางออกไปสู่สุคติสวรรค์ นึกพุทโธอย่างเดียวนะ เพราะฉะนั้นเอาพุทโธเป็นหลักแหละดีที่สุด เอาอย่างนั้นแหละ จับไว้ให้มั่นเลย ใจให้มันแน่วแน่เลย ให้มีลมอันเดียว ถ้าใจมีอารมณ์อันเดียวก็เรียกว่าจิตเป็นสมาธิ สมาธิก็มีหลายระดับ คณิกะสมาธิ สมาธินิดหน่อย อุปจารสมาธิ สงบใกล้จะเป็นฌานแล้ว แต่ ยังไม่เป็นฌาน ออกเข้าออกเข้า อัปปนาสมาธิ จิตวางหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เหลือแต่จิตรู้อย่างเดียว แขนขาตัวตนไม่มีเลย เงียบไปหมด จะใช้อะไรก็ไม่ได้ตอนนั้น แต่มันเป็นความสุขความสงบที่ เหนือชั้นจริงๆนะ ขอให้เราทำให้มันได้ ตั้งใจปฏิบัติไป วันแรกก็ตื่นเต้นดี แต่อีก 2-3 วันก็เหน็ดเหนื่อย เหน็ดเหนื่อยก็ตาม เราไม่ร้อน เราไม่หวั่นไหว ใจของเราต้องเป็นหนึ่งให้ได้ ถ้าสามารถทำจิตให้สงบได้ ถึงอัปปนาสมาธิ สมาธิของเรามีกำลังมาก มีความสุขมาก เอาไปพิจารณา ตัวตนของเราว่ามันเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนที่อยู่อย่างนี้ตลอดไป เราตายแล้วเกิดใหม่ก็ได้ร่างใหม่ แต่ว่าใจก็อันเดิม สืบต่อกันไป ใจก็สืบต่อกันไปเรื่อยๆ ไม่ถอย ไม่หวั่นไหว ไม่ทุกข์ ไม่มีกังวล ให้มีความรู้อยู่ว่า เรากำลังนึกพุทโธอยู่ ให้นึกพุทโธอย่างนั้นแหละ ใจของเราจะสงบ แต่เราก็ไม่ต้องอยากว่าโอ้อยากให้ใจสงบ ขั้นนั้นขั้นนี้ ไม่จำเป็นป่านนั้นหรอก ให้ตั้งใจปฏิบัติไป ถ้ามันมี สิ่งรบกวน คือใจไม่สงบก็ให้ตั้งสติขึ้นใหม่ คอยรู้อยู่ ไม่ถอย เรียกว่าเอกคตารมณ์ เอกคตาจิต เอกคตารมณ์มีอารมณ์อยู่ มีความรู้สึกอยู่ ในพุทโธพุทโธนั่นแหละ เอกคตาจิตมีแต่จิตอย่างเดียว กายนี่แม่ไม่มีเลย ดูตรงไหนก็ไม่เห็น สว่างอยู่ภายใน ถ้าจิตเราเป็นสมาธิแล้วมันสว่าง สว่างอยู่ในใจของเรานี่แหละ มีความสุขมาก ถ้าใจเป็นสมาธิ ถ้ายิ่งกว่านั้นได้มรรคได้ผล เป็นพระอริยบุคคลในพุทธศาสนา ยิ่งดีขึ้นไปอีกมากมาย แต่อันดับแรกเราต้องหัดใจเป็นสมาธิก่อน ให้มีอารมณ์อันเดียวก่อน 3 วันคิดว่าได้นะ 3 วันคงพอ ศีลเราก็มีแล้ว โทษบาปกรรมเวรอะไรต่างๆก็หายไปหมดแล้ว เหลือแต่ใจอยู่กับพุทโธ หายใจอยู่กับพุทโธอย่างนั้นเรื่อยไป ถ้ามันวางพุทโธแล้วมันก็มีแต่รู้อย่างเดียว เราก็จะตกใจว่าเอ๊ะอะไรแล้วทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมเป็นอย่างนี้ เราอย่าตกใจ ให้คอยเฝ้าดูไปเรื่อย อย่าถอย จะทำจิตให้สงบเป็นหนึ่งได้ พระก็เหมือนกันชีก็เหมือนกัน ญาติโยมทุกคนก็เหมือนกัน ให้ภาวนา ให้เป็นแบบเดียวกัน หลวงปู่มั่น ท่านบริกรรมพุทโธ ตั้งแต่เริ่มฝึกสมาธิใหม่ๆนั่น ท่านนึกพุทโธพุทโธ ไว้ตลอด แก่เฒ่าแล้วท่านก็ยังนึกพุทโธพุทโธอยู่ ลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็เยอะแยะ มีแต่สำคัญสำคัญทั้งนั้นเลย ก็นึกพุทโธ ถ้าไปนึกอย่างอื่นมันก็จะยุ่ง เอาอันเดียว เอาพุทโธอันเดียว ถ้าเอาไว้ที่จมูกใจไม่สงบก็ให้ถอยลงมาที่ท่ามกลางอก ระหว่างอกที่อยู่ที่อก ใจไม่อยู่ยังฟุ้งซ่านอยู่ ให้เอา ลงไปที่ท้อง เอาตรงไหนก็ได้ บางคนเอาไว้จมูกก็ได้บางคนเอาไว้ท่ามกลางอกก็ได้ บางคนเอาไว้ท้องก็ได้ หรือทำเป็นชำนิชำนาญแล้วเอาจิตไปโน่น ไว้อยู่แอร์นน แต่เรานั่งอยู่นี่แหละแต่ว่าเอาความรู้สึกไปอยู่โน่น มีต้นไม้ มองต้นไม้ จิตก็ยัง มีสมาธิอยู่ ถ้าตั้งใจปฏิบัติ ต้องได้สมาธิแน่นอน คนได้สมาธิแล้วไม่ตกต่ำ ตายแล้วไปสวรรค์ได้ คนไม่มีสมาธิเอาแน่ไม่ได้ ต้องหัดใจให้เป็นสมาธิให้ได้ บางที เจ็บไข้ได้ป่วย เป็นนั่นเป็นนี่ ก็ตกใจ นึกอะไรไม่ออก พอญาติบอกว่าให้นึกพุทโธพุทโธ ใจก็สงบเย็นลงไป ก่อนตาย อันนี้เราไม่เอา ไม่ต้องเสียเวลาป่านนั้น นึกพุทโธได้แล้วก็ถือว่าทำถูกแล้วล่ะ นึกพุทโธได้ก็ทำถูกแล้ว ค่อยทำไปเรื่อยๆมันจะดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ มันจะไม่ฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์ต่างๆบางทีเราไม่นึกพุทโธเลย ใจของเราก็ตั้งเที่ยงตั้งมั่นอยู่ได้ ผู้ปฏิบัติ7 วันนี่ อาจจะดีขึ้นมากๆจนถึงได้บรรลุมรรคผล เป็นพระอริยบุคคล โสดาบัน ได้มาเกิดในมนุษย์เพียง7 ชาติเป็นอย่างช้าชาติที่8ไม่มี ไม่ตกนรกด้วย ได้พระสกิทาคามี ใจเราก็วางความรู้สึก ต่างๆได้อนาคามี ก็ใกล้พระนิพพานแล้ว เสวยสุขในพรหมโลกสิ้นอายุพรหมก็เข้าพระนิพพาน ส่วนพระอรหันต์ถ้าเราได้เป็นพระอรหันต์ เราก็วางหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ใจเราไม่ขัดข้องกับอะไรเลย ถึงเขาจะด่าจะว่าหรือทำอะไรต่างๆเราก็ไม่หวั่นไหว ไม่หวั่นไหวเลย อันนี้เป็นเบื้องต้น เป็นพระโสดาบันก็ ดีแล้ว ยิ่งใหญ่กว่าเทวดา ยิ่งใหญ่กว่าอินทร์กว่าพรหม ยิ่งใหญ่กว่า จักรพรรดิ พระเจ้าจักรพรรดิ ตายแล้วอาจตกนรกได้ แต่โสดาบันแน่นอนไม่ตกนรกเลย ถ้ายังไม่ได้โสดาบัน จิตใจก็ต้อง ไปเกิดในภพภูมิอื่นๆเกิดอยู่อย่างนั้นแหละ กี่ครั้งกี่หนก็นับไม่ไหว ท่านเรียกว่าสังขยะ แปลว่านับไม่ไหว เกิดตายนั่น นับไม่ไหวเลย ถ้าเรายังไม่มีสมาธิไม่มีมรรคมีผลนะ เราก็ ยังไม่ได้ประโยชน์ ถ้าเราได้มรรคผลมันก็ได้ประโยชน์ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้าจักรพรรดิยิ่งใหญ่กว่าเทวดา ทำไปเรื่อยๆ อย่างนี้ต้องเอาจิตให้ อยู่ให้ได้ เราสู้อากาศร้อน หลวงพ่อก็เสียงหมดเลย อากาศมันร้อนกับอากาศมันเย็น มันก็เลย เสียงแหบเสียงแห้งไป ขอให้เราตั้งใจปฏิบัติ ให้ได้สมาธิให้ได้มรรคผล นึกพุทโธนี่แหละ มันสามารถเอาจิตที่สงบนั้น มาพิจารณา เห็นความจริงในอัตภาพตัวตนของเรา และของคนอื่น เห็นชัดตามความเป็นจริงว่าอันนี้ไม่เที่ยง อันนี้เป็นทุกข์ คือทนอยู่ไม่ได้อันนี้เป็นอนัตตา ไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีแก่นสารสาระอะไรเลย พอเราวางความรู้สึกความนึกความคิดหรือความฟุ้งซ่านจากใจไปแล้วมีอารมณ์เป็นหนึ่ง มีใจสบายสงบเยือกเย็น ชุ่มชื่น อยู่ในใจของเราตลอด จิตเราก็จะวางความ ยึดความติดทั้งหลายได้ ขอให้มันได้เถอะ ถ้าเราทำไม่ถอยมันต้องได้ บอกได้คำเดียวว่าถ้า เราทำได้จิตเป็นสมาธินั่น หรือได้มรรคได้ผลนั่นเราไม่ได้ไปต่ำแล้ว เราไม่ได้ตกต่ำ เราจะสูงส่งขึ้นไป ตามลำดับ ขอให้ตั้งใจปฏิบัติ ไม่ต้องท้อถอย ให้อดทน หลายวันนั่งสมาธินี่มัน เปลี่ยนอิริยาบถไปเดินบ้างยืนบ้าง อันนี้ได้ทั้งหมด แต่อย่าลืมนึกพุทโธก็แล้วกัน อันนี้เรียกว่าเบื้องต้น ของการปฏิบัติ ทำไปจิตใจก็สงบเย็นสบาย เป็นสุข ไม่กังวล ไม่คิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ทุกอย่างจะวางหมด เหลือแต่ใจอันเดียว ใจอันเดียวนั่นแหละ ถึงมรรคถึงผลของใจอันเดียวนี่แหละ กายนี้มันไม่ถึงมรรคถึงผลให้หรอก เห็นพระอรหันต์ก็ใจมันเป็นพระอรหันต์ ใจไม่เป็นอรหันต์มันก็ ใจอีกเหมือนกันแหละ ต้องให้ใจถึง ให้เป็นบุตรของพระพุทธเจ้า ใครสำเร็จเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าว่าบุตรของเรา เป็นลูกของพระพุทธเจ้า ศากยบุตร บุตรของชาวศากยะ พระพุทธเจ้าเป็นคน เป็นผู้กำเนิดใน ศากยะตระกูล เขาเรียกว่าบุตรของเรา เข้าใจแล้วว่านี่ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้